นี่ ไอ้หนู ถ้าแกยังไม่อยากตายแล้วก็ รีบๆส่งเงินมาให้หมด หรือถ้าเกิดไม่ส่งเงินมาให้ฉัน ก็ส่งไลค์กด subscribe ให้ด้วย subscribe หรือกูวะฮะพูดอะไรมึงเนี่ย เอามา ถ้าเกิดแกยังไม่ส่งเงินมา ถ้าเกิดแกไม่มีตังค์แล้วก็ แกก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง pugreen ด้วย หรือถ้าแกไม่มีทั้งสองอย่างแล้วก็ แกจงตายไปซะ เดี๋ยว ไม่มีลูกกระสุนด้วยวะ สวัสดีด้วยนะครับ เปิดมากูอะไรของกูเนี่ย ก่อนเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นคลิป คงเห็นแล้วสิครับว่า Wacky Wizards เนี่ย มันเพิ่มอะไรเข้ามา นั่นแหละครับ มันเพิ่มสิ่งที่เรียกว่า ปืนนั่นเองนะครับนะ นี่ โอ้โหบอกเลยครับนะ เป็นส่วนผสมใหม่ที่ไม่คาดคิดนะครับ ว่าจะเพิ่มมาในเกมปรุงยาสุด epic นี้นะครับนะ โอ้โห ไม่เข้าใจนะครับว่าปรุงยาเข้าไปมันจะก็ได้มา แต่ว่า บอกนะครับว่าเป็นส่วนผสมที่สุดยอดมากนะครับนะ แถมอัปเดตเพิ่มปรุงยาเลยล่ะ มียาใหม่ๆเพิ่มเข้ามา แล้วก็ยังมีสถานที่ใหม่ด้วยนะครับนะ จริงๆก็เป็นสถานที่เก่าแต่ว่ารีเมคใหม่นะครับนะ เออ แล้วก็ มีการ พี พี แบบใหม่ที่ไม่ใช่หมัดอย่างเดียวนะครับนะ ก็นะครับ เป็นปืนก็ต้องสามารถ พี พี เกณฑ์คนกันได้ใช่ไหมล่ะ ก็คล้ายๆกับหมัดเลย หมัดก็จะเป็นต่อยกัน แต่นี้เราสามารถเอาปืนเนี่ยไปยิงคนอื่นได้นะ โอเค จะเริ่มพูดตรงไหนก่อนดีก็คือว่า นี่นะครับนะ ก็สวัสดีไว้ยังวะสวัสดีนะครับ อยู่กับผมภูในช่อง pugreen channel นะครับนะ กับเกม Wacky Wizards นะครับนะ ในโหมด gun นั่นเองนะครับนะ แรกเลยคือจะหาปืนจากไหนนะครับนะ เออ ปืนเนี่ยเราเริ่มเกมเข้ามานะครับนะ เราจะเจอปืนอยู่ที่โต๊ะเลยนะครับนะ เราไม่จำเป็นต้องหานะครับนะ เข้าเกมมาจะเจอเลยนะ นี่ ก่อนอื่นปืนเนี่ย ส่วนผสมวิธีการนี่เลย ใส่มาจะได้ปืนอย่างนี้นะ ถ้าเราจะเห็นผลชัดเจนเราต้องไปที่เซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมนะครับนะ เราถึงจะสามารถใช้ปืนได้นะครับนะ ไปยิงคน และวิธีที่เราจะสามารถเกณฑ์คนได้เนี่ย เราต้องเกณฑ์คนกับคนที่ถือปืนด้วยกันหรือถือนวมนะครับนะ เราสามารถยิงคนที่ใส่นวมได้ หรือคนที่ถือปืนด้วยกันกับเรานะครับนะ แต่เราจะไม่สามารถยิงคนที่ไม่ใส่เลยได้นะครับนะ คนที่เขาแบบว่าตัวเปล่าๆครับนะ เราจะยิงเขาไม่เลือดไม่ลดนะครับนะทุกคนนะ เออเข้าใจปะ ก็ประมาณนี้แหละ ซึ่งผมอยู่ในเซิร์ฟ วี พี นะครับนะ ที่ผมถามว่าทำไมผมถึงไม่ไปเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมเพราะว่าเซิร์ฟส่วนรวมตอนนี้นะครับ คนเขากำลังเห่อพวกปืนอยู่นะครับนะ เขาจะเสกพวก เออแล้วก็เดี๋ยวผมจะค่อยอธิบายนะครับ ว่าทำไมผมไม่เข้า ก่อนอื่นผมขอเสกยาชนิดหนึ่งก่อนนะครับนะ เออ ผมขอ สร้างเสกยาตัวหนึ่งก่อนนะครับนะ ก็คือสร้างยาทำยาดิ ก่อนอื่นก็คือผสมปืนกับระเบิดนะครับนะ นี่ มันจะได้เป็นยานี่นะครับนะ นี่ อะไรอ่านไม่ออกเหมือนกันเล็กตัวเล็กเกิน นี่ครับนะ มันเป็นยาเกี่ยวกับ หนังสติ๊กนะครับนี่ เป็นยายิงเอาระเบิดออกมา นี่ครับนะ นี่ ยิงระเบิดก็ระเบิดมาปุ้ม แต่ว่าปัญหาคือในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมเนี่ย คนเขาใช้ระเบิดนี้เยอะมากนะครับ และใช้ปืนนี้เยอะมาก มันเห่อกันนะครับว่างั้นว่าเห่อ และปืนนี้เป็นการปืนที่เกรียนคนได้ดีมากนะครับนะ คือมันยิงไปเนี่ย แล้วคนที่โดนระเบิดเนี่ยมันจะล้มนะครับ ลุกไม่ได้เลยนะ เป็นปืนที่เกรียนคนนะ เหมาะกับการเกรียนคนมากเลยปืนเนี้ย และคือแบบว่า จน ทั้งเซิร์ฟแบบมันเต็มด้วยระเบิดนะครับ แล้วมัน lag นะครับนะ ผมเลยเลือกที่มาจะมา เออ cast ในเซิร์ฟเวอร์ วี พี นะครับนะ ผมจะไม่ขอ cast ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมนะครับทุกคนนะ เลยอาจจะไม่ได้เกณฑ์คนให้ทุกคนดูกัน นี่ ยิงอย่างนี้ไปนะครับระเบิดและสับ และโดนตัวเองได้ด้วยนะ นี่ โดนตัวเอง แล้วจะล้ม นี่ เลยลุกไม่ได้ด้วย ชอบจริงเลย กองกลับลุกไม่ได้ โอ้โห ชอบ กูตายดีกว่า นี่ เป็นอย่างนี้นะครับทุกคนนะ แล้วจะมีอีกปืนหนึ่งที่เท่มากๆเลย ก็คือปืนพริกนั่นเองนะ ใส่พริกลงไปกับปืน นี่ เป็นปืนพริกนะครับ เป็นปืนพ่นไฟนั่นเอง นี่ปืนพ่นไฟอย่างนี้ โอ้โห ยอดไปเลย นี่ครับ คลิปนี้ผมขอสั้นๆพอแล้วกันนะ นี่พ่นไฟอย่างนี้ โอ้โห อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยเนี่ย อย่างนี้เลยเนี่ย อย่างนี้เลย โอ้โห เท่จังวะ เท่จังวะเนี่ย โอ้โห ก่อนต่อมานะครับผมจะไปดูกันที่ สถานที่ใหม่นะครับนะ สถานที่ใหม่ อืม ลุกสิ เออ ก่อนอื่นผมขอ บินเป็น ไม่ต้องบินหรอก ไม่ต้องบินหรอก ใส่เกือกม้าไปก็พอ ไม่ต้องหรอก เดินไป เดินไปนะครับนะ นี่ สถานที่ใหม่ตรงนี้นะครับนะ เห็นว่าเราจะเห็นว่าน้ำตกเนี่ยมันถูกแหวกออกนะครับนะ จริงๆสถานที่นี้มันมีมาตั้งนานนะครับ แต่แต่ข้างในเป็นแค่ผับโง่ๆครับนะ เป็นผับโง่ๆที่ไม่ค่อยมีอะไรนะ มีที่ปรุงยาหนึ่งที่นะ นี่ครับมันจะถูกน้ำตกแหวกออก นี่ขับอะไรสักอย่างนะ นี่ นี่นะครับนะ นี่ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ เป็นขับ แล้วก็จะมีที่นี้ครับ shop นะ ให้ดูว่าเป็นถ้วยถ้วยปรุงยาอย่างนี้นะ เราสามารถซื้อได้ ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ จริงๆเราจะสามารถกดซื้อที่ shop ซื้อที่ shop นี้เลยก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็แค่มาโฆษณาขายเฉยๆนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำยาอีกอันนึงให้ดูนะครับนะ เป็นยาที่ เป็นปืนแบบว่าค่อนข้างจะดีเลยนะ นี่นะ นี่ใส่ไป น่าจะใส่นี่มั้งนะ ปืนผึ้ง เออใช่ แต่ผมว่ายาเนี้ยปืนเนี้ยยังไม่ดีเท่ากับปืนพลิกนะ ผมว่าปืนพลิกดีสุดละ แต่ผมปืนนี้ก็ถือว่าเป็นปืนที่เท่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยปืนผึ้งนี่ปืนยิงผึ้งเอาไว้นี่อย่างเงี้ยใช่ไหมมันยิงรัวด้วยแหละนี่ปืนยิงผึ้งนะทุกคนนะนี่ ยอดเลย นี่นะทุกคนนะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วย อย่าลืมไปติดตาม ช่องนี้แหละเออช่องนี้แหละ แล้วช่องน้องผมด้วยชื่อช่องร้านปีนะอืมบายละบาย